ก็เอาคนสร้าง
อร่อยไหมลูก แม่กินด้วยได้ไหมคะ
กิน
หนูกินกับข้าวเหนียวเหรอ ข้าวเหนียวนี้ก็กินหมดแล้วลูกนี่
มันแข็ง
มันแข็ง โอ้ แม่กินไม่ได้ มันแข็ง <laughs> ไม่ ป้าไหมกินได้เหรอลูก
มันจะหมด
มันจะหมด โอ้ มันจะหมดเหรอลูก
ต้องรีบกิน
ต้องรีบกิน โอ้ ต้องรีบกิน แล้วคนอื่นกินช่วยได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ แม่กับจีจี้กับยายกินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ โอ้โห กินไม้ที่สองแล้ว หมูปิ้ง
ข้าวใส่ด้วย
เอาข้าวใส่ด้วยค่ะ ข้าวของพ่อใหม่หมดเลย โอ้โห เอาคำน้อยๆก็ได้ลูก คำน้อยๆก็ได้ค่ะ
มันจ้ำ
โอ้ จ้ำด้วย โอ้โห แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บจ้ะ อุ๊ย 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 เยี่ยม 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 ทำไง เยี่ยม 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 โอ้ ชอบปิ้งหมูเหรอลูก กินเยอะๆค่ะ กินเยอะๆ